ครับพี่เอก พี่เอกเรียกเตเหรอ รีบนอนใช่โหพอมาถึงนี่เหลืออะไรที่ยังไม่ทำอีกเยอะเลยเดี๋ยวจะ อยู่บนเตียงแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวจะ แช่น้ำสัก ยี่สิบนาที เปิดเพลงฟังไปด้วยเอาหนังสือเล่มเล็กๆมาอ่าน เพราะไม่อยากแบกเล่มใหญ่มา ให้ทุกคนดู The art the art of the art of calm living how to find how to find peace in your life เผื่อถ้าใครอยากดูบ้านหลังออนเซลแล้วอยากมี peace เป็นของตัวเองนะครับ How to find peace in your life ในหนังสือเล่มนี้ครับ ขออ่านสักหน้าหนึ่งให้ฟังเลยกัน เขาบอกให้อะไรเดียอ่ะคำแนะนำคำหนึ่งครับ เฮ้ยเขาบอกว่าให้ commit to yoga yoga ด้วยอ่ะ be grateful let go for for a gentle swim get organized be kind to อ่าอันนี้น่าสนใจ be kind to yourself นะเขาบอกว่า you're worthy for you're worthy of every drop of sweetness and ease that you encounter When you're having a bad day นะครับสำหรับทุกคนนะครับ when you're having a bad day it's important to show yourself some kindness and and to not beat yourself up over the things bothering you. Put aside some time in the evening just for yourself. Go for a walk, take a bath, cook yourself a great meal, treat yourself to your favorite dessert. Do whatever makes you feel happy and calm. Rest as อะไรวะเนี่ย Rest assured that whatever is bothering bothering you today, tomorrow is a completely new chance to try again. นี่ครับสำหรับทุกคนที่ เจอปัญหามานะครับ เขาบอกว่า to calm yourself ก็คือ one thing is to to be kind to yourself. Connect with nature นี่เตก็ชอบ จะมามาเลเซียไหม อยากไปครับ ถ้ามีงานที่นั่นก็จะไป แต่ว่าถ้าไปเที่ยวตอนนี้เต็ม โควต้าเที่ยวหมดแล้วอะ คุณแม่ฝากสวัสดีเหรอครับ คุณแม่ คุณแม่ฝากสวัสดีแม่ไม่เล่น TikTok สวัสดีครับคุณแม่ เฮ้ แม่น้องแพรปะ นาฬิกาสวยมาก แต่หนูสวยกว่านาฬิกา โอเคโอเคเชื่อ เนื้อสวยกว่านาฬิกาตรงไหนทุกตรงเนี่ยล่ะ น้องกรีน จากโปเกมอนพลังจิตเออใช่ วันนี้เป็นวันอีเวนต์ มันมีเมทากรอสที่เป็นร่างไดนาแม็กซ์อะ เราจับไม่ได้เพราะสู้ไม่ได้ใช้ฮิโตคังเงะแล้วมันต้องแปลงร่างป่ะฮิโตคังเงะเผาไม่ไหวอะตายทุกตัวเลย น้องบีมบีมครับเป็นกำลังใจให้จบวิจัยจบอีกรอบได้ไหมเอาเอาใหม่ ขอกำลังใจทำวิจัยจบอีกรอบพี่เต้เป็นกำลังใจให้น้องบีมบีมทำกำทำกำลังใจเอ้ยทำวิจัยให้จบนะครับ เหงาไหมคะเฉยๆมากเลย เตชอบมาอย่างเงี้ยมันคือการเติมพลังให้เตมากเลยอะหมายถึงว่าเวลามาแบบในที่ที่ เราสามารถ spend time แบบ นั่งอ่านหนังสือแช่น้ำฟังเพลงดูวิว แต่ว่าก็อย่าชิลมากนะพรุ่งนี้ทำงานครับ น้องคนเดียวกลัวกุ๊กกูไหมไม่กลัวครับ เพราะว่าเฮียพีเป็นเฮียปาผี ทำไมแบตไม่ขึ้นเลยวะ พี่เตไปกินเฮทีของอุ่นชีสอ่าไม่ทันแล้วที่มารีนาเบย์มันอร่อยมากโอเคได้แคปไว้แคปครับ แคปแล้ว ยินดีด้วยนะครับน้องมิวเมอร์เรียนจบแล้ว ใส่เนอร์หรืออะไรหน้าตาแปลกๆนะ หนูเคยเจอพี่เตครั้งเดียวเองเหรอ ผักกาด น้องผักกาดครับมาเจอพี่อีกนะ ใช้ฟิลเตอร์หน่อยดีกว่าหน้าเริ่มไม่ดีละ ผมมีฟิลเตอร์ให้ผมปะผมมันยุ่งอะ โอเค ขอบคุณหน้ามาทุกคนนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ผมนะครับขอบคุณตัวเองด้วยที่ เป็นหน้าหมาให้ตัวเอง ในวันที่ในวันแย่ๆเราก็ยังมีหน้าหมาที่ ไม่แตกไปไหน น่าเกลียดจังเลย ทำไมน่าเกลียดขนาดนี้วะ มีผมอื่นใช่ปะ อุบาทสุดๆเลย ใครบอกพี่เจ พี่เจนนี่ เออเหมือนเลยแต่พี่เจนนี่เขาสวยนะผมเนี่ยทำไมเราน่าเกลียดจังเลยวะ เอาพี่ชามันมา มาลุกนี่ดีกว่า อืม โปะเลย พี่หนูปิดเทอมแล้วดีใจมากโอ้ แมชเลยครับกับหมวกนี้อ้าว ปิดเทอมแล้วดีใจมากดีใจด้วยครับ อยากเจอพี่เตจังแต่ไม่มีโอกาสได้เจอน้องพลอยเดี๋ยวไว้มีโอกาส ต้องมีโอกาสสักวันนะ ในหัวใจของหนูสี่ห้าดวงนี่มีมีพี่บ้างไหม ใครขอกำลังใจเรียนเนี่ย ขอให้กำลังใจนะครับน้องติ้งครับ พี่เตไปวิ่งเอซิก พี่อยู่ยังอยู่สิงคโปร์เลย ฝากวิ่งด้วยนะครับ วันก่อนเจอเตที่พารากอนที่ไหนนะครับไม่เอ้ยหมายถึงว่าหมายถึงว่าที่ตรงตรง ตอนกินข้าวเหรอครับ พี่สวีทบีม พี่เตว่างลองฟัง The Secrets บน YouTube ด้วยนะครับ อ๋อได้มันเป็นหนังสือที่ดังมากสมัยพี่ <laughs> กำลังบอกสมัยหนุ่มๆสมัยเรียนอยู่อ่ะเคยมีคนบอกว่ามันคือพลังดึงดูดของจักรวาลอะไร something ป่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสฟังดูครับ Good night นะครับน้อง user เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งแปดหนึ่งหกหกสามครับ อุ้ยขอโทษครับเลยเพราะกินข้าวมา นี่เพื่อเข้ากับบ้านหลอยออนเซลพีทปานามาคืออะไร ถ้าไปสิงคโปร์ต้องซื้ออะไรเป็นของฝากกลับไทยอ่ะ พี่เคยซื้อไอเนี่ยไอที่มันเป็นหนังปลา หนังปลา ที่มันเป็นมีไข่เค็มปะ ล้างจานเสร็จแล้วเหรอครับ สวัสดีครับน้องลิน ได้ครับน้องลินขอบคุณมากนะครับ น้องลินเป็นพลังให้พี่เหมือนกันเวลามาคอมเมนต์อะไรแล้วพี่เห็นพี่ก็ดีใจไว้มีโอกาสเจอกันครับ อืม ไม่มีเวลาตามอะไรปีนี้ ทำอะไรอยู่ล่ะครับสู้ๆนะ น่าจะเหนื่อยใช่ไหม จะมีเพียงเธอรักเพ เพตี้ ในนี้ไม่มีบอทแขกเนอะ อืม โฮลา อ๋อเปลี่ยนได้ไหมขอโทษครับน่ากลัวใช่ไหม มาร์กหน้าก่อนพรุ่งนี้งานใหญ่ ให้สารสกัดซึมเข้าผิว พรุ่งนี้งานใหญ่ ทำไมเพลงมันตึกจังเลยอะแบบดูขัดกับวิวมาก โอ๊ยขอโทษครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย หวานมาก ทายเพลง เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกสักอันดีกว่า เขาบอกว่า ใครอยากฟังบ้าง เขาบอกให้ นวดมือตัวเองด้วยอ่ะ Leave the past behind. Don't put pressure on yourself. เขาบอก don't put the, don't put pressure on yourself. Make time for your friends. Prep for bed. ตอนนี้เหรอ Practice compassion. Seek out the bright side. Ah. Play with pet. Have no pet here. Bruno Te. Loewe on the floor. Loewe on the floor ปะ Loewe on the floor. แฟนมีที่หนานหนิงอยากฟังเพลงอะไร อยากร้องเพลงจีนอะ ไปก่อนนะคะทนดูไม่ไหวหล่อเกิน ต้องทำยังไงอะ ต้องทำยังไงหนูถึงจะอยู่ดูพี่ ช่วงนี้ depression hit hard มาก น้องฟลัดฟ้าครับ เป็นกำลังใจให้นะเนี่ย พี่ พี่เตอ่านชื่อให้ฟังนะ The Art of Calm Living How to Find Peace in Your Life เจออะไร attack นะครับ depression เหรอ เดี๋ยวจะผ่านไป ผมพี่ยุ่งพี่ขอใส่อะไรอย่างงี้ให้มันดูดีหน่อย เอ๊ะ ลมก็ไม่มีนะทำไมมัน เด้ง คำน้องหญิงมนชนก เดี๋ยวอยากอ่านอยากส่งตอบพลังงานแห่งความ เฮ้ยเขาบอกให้ seek support tell the truth know your stress triggers อ่า เราต้อง know your know แบบ ของเราอ่ะเอา your stress triggers. Anger is an acid that can do more harm to the vessel in, in which it is stored than anything on which it is poured. Poured. Look at how you react to trigger situations and ask yourself the reason why. Understanding what really pushes you are โอ้ยขี้เกียจอ่านละ แต่รู้ป่ะออฟบอกอาจมีอะไรเนี่ย ฟิลเตอร์ไม่ทำ <laughs> เพราะช่องสิงคโปร์มันมีที่นี่ด้วยเหรอ ที่นี่ต้องทำอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปส่งทุกคนนอนละ ด้วยฟิลเตอร์พี่เจนนี่ ด้วยฟิลเตอร์นี้ดีกว่า จะโซเมาดิ นี่มันพักเรือเลย ดูรถแข่งด้วยครับดู เอฟ วัน ด้วย ปิดฟิลเตอร์ละ ไปงั้นเดี๋ยวพาทุกคน ทัวร์ห้องอีกทีแล้วไปละ มันเอ๊ะทำไมมัน restrict อะคนอดดูตั้งหลายคนเลยเห็นไหม นี่ให้ดู ฮ่าความสุขจัง ฝันดีนะครับทุกคน ขอให้พรุ่งนี้งานราบรื่นขอบคุณนะครับ ใจดีกับผมมากเลย ฝันดีนะครับ Good night ครับ อ้าวพระจันทร์หายไปแล้วอ่ะ พระจันทร์มันเคยอยู่ตรงนี้ นี่เอาพระจันทร์มาฝากนะครับทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวพี่ไปเปิดเพลงฟังแช่น้ำได้ละ ก็ ฝันดีนะครับ Good night Good night ไปไปไป โอเค Warrior Warrior Good sleep ครับ Mahal kita. Happy is the person who can keep a quiet heart in the chaos and tumult of this modern world. Play with pets.
คุณแม่ครับ เขาบอกให้ let go. Sometimes things go is an act of far greater power than defending or hanging on. อันเนี้ยเป็นเบสิกมากเลยอะแต่ว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างทุกคน เขาบอกว่า sometimes letting things go is an act of far is an act of far greater power than defending or hanging on. Letting go can be hard, yes, but sometimes it but sometimes it's the only option. ใช่ครับ This can mean a number of things, such as letting go of toxic relationships in your life or a job that leaves you feeling stressed and undervalued, or even letting go of material possessions that aren't serving you as well as they once did. While not easy, letting go of things ultimately relieves a huge amount of pain and pressure and, and, and pressure in our minds and heart, and in the long run will help you to let to lead a much calmer life. Letting go of something could even open the door and lead to an exciting new opportunities. Trust your instincts, be brave and let go. อุ๊ยอันนี้ดีจะถ่ายลงให้ทุกคนเลยล่ะขาวมากใช่สิก็ผ้าปูเพิ่งใช้เนี่ยมันจะดำได้ไงล่ะครับทำไมโอเคไปจริงละพี่ว่าจะนอนสักตีหนึ่งครับ เออตีหนึ่งแล้วนี่หว่าไปไปงั้นไปละก็ได้ครับ